อาจารย์มาก่อน
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ป้อนเหรอ อย่าทำงั้นอย่าทำงั้นกินดีๆลูกกินดีๆค่ะป้อนดีๆแทนใจป้อนดีๆห้ามเล่นห้ามเล่นลูกห้ามเล่นกินดีๆค่ะ เร็ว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  เร็ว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 ไม่เอาไม่เอาระวังถ้วยตก
อ้าว <laughs> อ่ะเร็วๆป้อนดีๆป้อนดีๆป้อนดีๆ
ใส่ปากเลยใส่ปากเร็วใส่ปาก
แทนใจแทนใจ อ
อืม
ม
โอเค ใส่ไป
เอ้ย ระวังทิ่มเหงือกนะลูกเอาออกเอาออกเอาออก
อืมอืมไม่